โอ้โห อ่อมไก่จ้า หน้าตาน่ากินมากๆ หอมมาก อือหือ ของแท้ อันนี้กินข้าวนอกบ้านนะจ๊ะ อ่อมไก่ ไอเดียเก๋ๆ อ่อมไก่ค่ะ ไม่ใช่ฝีมือตัวเองนะคะ วันนี้มากินที่ร้านจ้า เดี๋ยวชิมก่อนเนาะ อุ้ยพริกโดด อืม อร่อยมากทุกคน อืม เขาใส่ใบชะพูด้วย ผักชีละ เอ ผักชีละ เอ ใบเลื่อย ใส่ผักชีใบเลื่อยด้วยนะ
มา
อืม เอ้ย ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ผักชีใบเลื่อย ไอ้นั่น ไอ้ที่เรากินกับลูกชิ้นอะ ผักแพรว อืม
ใช่เหรอ
ใส่ใส่ผักแพรวด้วย อร่อยมากทุกคน ชอบการเสิร์ฟของเขา อ่อม อาหารอีสาน มาเป็นหม้อแบบนี้ สุดยอด อือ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 คอไก่ <laughs> คอไก่ปิ้ง อร่อย อร่อย ปลาร้าเขานัวมาก ปลาร้าอร่อยเนาะ
เขาใส่ข้าวคั่วด้วย
อืม ข้างนอกก็บรรยากาศดีมากทุกคน แต่ว่าวันนี้ลมแรง ทุกคนอ่อมเขาอะมันใส่มะเขือเทศด้วย เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก อ่อมใส่มะเขือเทศแต่ว่ามันอร่อยมากนะคะ อร่อยลงตัวมากเดี๋ยวป้าเล็กจะลองกลับไปทำดูเนาะเนี่ย แล้วเขาใส่ผักแบบผักใบหอมๆอ่ะใส่เยอะใส่หลายอย่างมาก กลิ่นมันก็อวนๆหอมๆเวลาเราเคี้ยวมันบอกไม่ถูกอ่ะ แต่ของเขาอ่ะอร่อยมาก ติดใจ อร่อยจริงค่ะ เนาะ น่ะมะเขือเทศ
ใส่เขาใส่มะเขือเทศด้วยเว้ย
เออเพิ่งเพิ่งเคยครั้งแรก อ่อมใส่มะเขือเทศ กินข้าวนอกบ้านจ้าทุกคน หม้อนี้ร้อยยี่สิบบาท เก๋ๆ ราคาไม่แพงนะคะ เพราะว่าเต็มหม้อตักไปแล้ว นี่ กับบรรยากาศร้านอยู่แถวบ้านป้าเล็กนะคะ ทุกคนดู อืมชอบเมนูเขาจังเลย สวยอ่ะ
มันต้องกินหลายๆคนอ่ะ มีไหม
นี่
ไฟเฉยๆเนาะ
ใช่
ผ้าดีเนาะ
ใช่
แจ่มดี
ทุกคนนี่คือเจ้าของร้าน
เอาไหม
เขาเป็นช่างแต่งหน้านะคะ เจ้าของร้าน แต่งหน้าให้ดาราณเดชน์